สวัสดีครับผมนะครับนายยอดขวัญแก้วดูนะครับชื่อเล่นชื่อมิกซ์นะครับอายุปีนี้ก็16ปีนะครับอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับสำหรับ การนำเสนอในหัวข้อหากน้องๆต้องไปปฏิบัติภารกิจบนดวงจันทร์นะครับ ก็จะเอาอะไรไปบ้างนะครับให้เลือกทั้งหมด3อย่างจากอุปกรณ์ทั้งหมด10อย่างนะครับมิกก็ จะเลือกเป็น กล้องถ่ายรูปนะครับอย่างแรกเลยนะครับที่จะเอาไปนะครับแล้วก็อย่างที่2นะครับก็เป็นกระจกนะครับแล้วก็อย่างที่3อย่างสุดท้ายนะครับก็เป็นไฟฉายนะครับ ที่มิกเลือกเอากล้องถ่ายรูปไปนะครับก็คือ ก็จะนำกล้องถ่ายรูปนะครับไปบันทึกภาพนะครับแล้ว ก็สามารถนำไปบล็อกได้ใช่ไหมแต่ถ้ามีกล้องถ่ายรูปก็ต้องเตรียมแบตเตอรี่ก็อันนี้ไม่รู้ว่ามันจะรวมในทั้งหมด3อย่างนั้นหรือเปล่าก็ต้องเตรียมแบตเตอรี่กับ memory card ไปเยอะๆเลยแล้วก็คือแบบไปบล็อกบนดวงจันทร์ก็เป็นเปิดมิติใหม่นะไปสำรวจก็แล้วก็ต้องแบบบันทึกภาพทั้งภาพทั้งวิดีโองานเสียงอะไรก็ เราก็ต้องเก็บบันทึกให้หมดนะก็นำไปใช้ในการเป็นข้อมูลก็สามารถนำไปวิจัยได้แล้วก็แบบมีรูปภาพมีวิดีโออะไรแบบที่ละเอียดขึ้นเยอะกว่านี้นะ ส่วนกระจกที่อย่างที่สองนะครับที่มิกจะเอาไปนะครับก็ อันนี้ก็ ไม่รู้จะยังไงดีก็คือมันอาจจะนำไปใช้ในการทดลองอย่างอื่นด้วยก็ได้นะแบบอาจจะนำไปช่วยในการวัด เขาเรียกว่าอะไรการหักเหของแสงวัดการสะท้อนของแสงอะไรเงี้ยก็อันนี้ก็ออกไปแนวการทดลองอะออกไปแนวการวิจัยเนาะก็ กระจก อาจจะไปวัดเรื่องแสงอะไรพวกนี้นะจะเน้นไปอ้างแสงอะไรอย่างนี้ซะมากกว่า อันนี้มิกก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะนำไปใช้อะไรดีกระจกแต่มิกก็น่าจะเอากระจกเนี่ยไปอาจจะใช้เป็นเทคนิคในการถ่ายรูปด้วยอีกอย่างหนึ่งก็ได้กระจกนะ ต่อไปอย่างที่3นะครับไฟฉาย ก็หัวข้อมันขึ้นอยู่แล้วว่าการสำรวจใช่ไหมการสำรวจอย่างแรกเลยจาก10อย่างนี้มิกเห็นไฟฉายด้วยเลยก็คือที่ไฟฉายนะครับก็อาจจะนำไปใช้ในการถ่ายรูปเหมือนกันก็คือถ่ายรูปแฟลชอาจจะไม่พอก็ใช้ไฟฉายช่วย เข้าไปดินพันเมื่อกี้ก็จะใช้ไฟฉายนะครับในการช่วยส่องนะครับก็ที่จะไปถ่ายนะครับก็อย่างที่มนุษย์โลกยังไม่เคยเห็นนะครับก็คืออีกด้านหนึ่งของดวงจันทร์นะครับก็คือด้านมืดนั่นเองก็คือเอาไฟฉายนะครับไปส่องแล้วก็เก็บบันทึกภาพมานะครับไฟฉายนั้นอาจจะเป็นไฟฉายที่แบบว่า มีค่าความส่องสว่างที่แบบสูงมากๆเลยนะครับถ้าเป็นไฟฉายเล็กๆก็ส่องไม่พอเนาะเราก็ต้องแบบเป็นไฟฉายที่พิเศษพิเศษไปเนาะเราอุตส่าห์ไปดวงจันทร์แล้วนะ ก็3อย่างนี้นะครับ ก็หวังว่าคำตอบของมิกนะครับจะโดนใจคณะกรรมการนะครับ สำหรับคอนเทนต์นี้นะครับเป็นคอนเทนต์ตอบคำถามของท่านคณะกรรมการจากค่ายเยาวชนคนดูดาวและแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมปีที่14นะครับสำหรับวันนี้นะครับมิกซ์นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน มิกก็หวังว่าท่านคณะกรรมการจะชอบคำตอบของมิกและก็ความเป็นตัวเองของมิกนะครับ ก็ขอให้พิจารณาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ
You know I love the players, and you love the game.